เพื่อนๆกินสีแดงรู้ว่าหวานไหม
ให้เพื่อนดูหน่อย
รสชาติเป็นไง อธิบายเร็ว
สวัสดีค่ะ
อโนมาทำอะไรอีกเนี่ย
นั่งเก็บอันนี้ค่ะเก็บองุ่นเก็บองุ่น
โนมาเก็บอะไร องุ่นญี่ปุ่น <laughs> ไม่ใช่องุ่นญี่ปุ่น <laughs> อโนเก็บองุ่นจิ๋วเหรอ เนี่ยองุ่นจิ๋วสีดำอ่ะ ใช่ไหม หวานไหม หวานไหมโน
หวาน
หวานเหรอไหนต้นเป็นยังไงต้นองุ่น นี่เหรอต้นองุ่น ใช่เหรอ
แต่มีมือตาด้วยนะ
มีมดแดงด้วยเหรอ
ใช่ต้องเห็นอยู่
นี่เหรอต้นองุ่นจิ๋ว
ใช่
นี่ไงองุ่นจิ๋วเต็มเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยไม่รู้เพื่อนๆเคยเห็นไหมนะ
มีดอกเหลืองด้วยนะ
ไหนดอกเหลือง
นี่ไง
ๆอ๋อมีลูกสีเหลืองด้วยนะ เนี่ย คือลูกมันยังไม่แก่ถ้าแก่จัดมันจะสีดำเลยใช่ไหม ไอ้รสชาติเป็นยังไงรสชาติ
หวาน
หวานเหรอ
มีเม็ดด้วยนะ
มีเม็ดข้างในด้วยนะ มีสีเขียว แล้วก็สีแบบแดงๆมีสีแดงๆด้วยนะ เนี่ย ก็คือองุ่นจิ๋วมันยังไม่สุกไง
อันนี้แดงกว่า
องุ่นจิ๋วสีแดงอ่ะมันก็ยังไม่สุกดีมันจะเป็นรสชาติไงถ้าไม่สุกดี เปรี้ยวใช่ไหม ไหนนะเปรี้ยวหันหน้ามาดูเลย โอ้โหกินเปรี้ยวเลยอ่ะเพื่อนๆโอ้โหมันเยอะมากเลยนั่น เพื่อนๆใช่
นี่ไงมันมีหลายสีเนี่ย พ่อดูนะหนูจะกินสีแดงแหละ
โน่กินสีแดงเหรอ
นี่ลองกินดูสิเปรี้ยวไหม
โน่จะกินสีแดงครับเพื่อนๆกินสีแดงรู้ว่าหวานไหม
ให้เพื่อนดูหน่อย
รสชาติเป็นไง อธิบายเร็ว ดูหน้าก็รู้เลยใช่ไหม ว่าหวานมาก คือองุ่นเนี่ยมันต้องสุกแบบดำแบบเนี่ย
อันนี้เนี่ย
แบบดำๆแบบเนี้ย ดำๆกินก็จะหวานมากเลยใช่ไหม
ไม่
หวานไหม
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเลย
ใช่มันจะหวาน <laughs> หน้ามาสิ อ่ะไหนกินโชว์เพื่อนๆครั้งสุดท้าย หวานไหม โอเค ทำไงก่อน
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย